ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่อิงและ error หลุดเข้ามายังโลกของ Minecraft มันทำให้พวกเขานั้นต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่สุดแสนอันตรายแห่งนี้ เพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดกลับไปยังโลกเดิมที่พวกเขานั้นจากมา แต่ทว่าในโลกแห่ง Minecraft พวกเขาทั้งสองต่างก็เคยมีประสบการณ์ เอช พี หมดกันมาครั้งหนึ่ง แต่ทว่าพวกเขาเองก็สามารถเกิดใหม่ได้เช่นกัน หลังจากที่ ink sans ถูก error sans นั้นต่อยหน้าไปหนึ่งครั้งทำให้ เอช พี หมดและเกิดใหม่มาอีกรอบหนึ่งก่อนที่สุดท้ายทั้งสองคนนั้นจะต้องร่วมมือกันใช้ชีวิตในโลก Minecraft พร้อมๆกับหาทางออกกลับไปยังจักรวาล undertale แต่ทว่าก็ยังคงมีเหล่าผู้อ่านที่คอยสนับสนุนอยู่เรื่อยๆ ink และ error หลังจากที่ ink นั้นเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งทำให้ทั้งสองคนนั้นได้พูดคุยกันก่อนที่สุดท้ายทั้งสองคนนั้นจะต้องวางแผนออกผจญภัยในโลกแห่ง Minecraft โดยที่มีเจ้าไก่ของ ink นั้นคอยติดตาม ink ไปด้วย โดยที่ในระหว่างออกเดินทาง ink ก็ได้ทิ้งกระดูกเอาไว้ชุดหนึ่ง ซึ่งในอนาคตคิดว่าจะมีใครสักคนนั้นมาเก็บกระดูกนี้ไป หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ink และ error นั้นเดินเล่นอยู่ในป่า ทั้งสองคนนั้นก็ได้พบเจอกับต้นเฮกต้นยักษ์พร้อมๆกับ error sans ที่สังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์นั้นค่อยๆลับขอบฟ้าไป ณ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเข้าสู่ยามค่ำคืน และเมื่อ ink sans ได้ยินเช่นนั้นทำให้เขานั้นรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่ มีเสียงเสียงหนึ่งได้บอกกับ ink sans ว่า นายควรที่จะสร้างบ้านและเอาชีวิตรอดในโลกแห่งวิดีโอเกมแห่งนี้ ซึ่ง error sans ก็รู้สึกแปลกใจว่าเสียงที่อิงว่าเสียงที่อยู่ในหัวนั้นนายเองก็ได้ยินเช่นกันงั้นเหรอ เสียงเหล่านั้นมันก็คือเสียงของเหล่าผู้อ่านมากมายที่ได้ส่งข้อความมาหาอิงและ error แน่นอนว่าอิงกับ error นั้นสามารถ break the fourth wall ได้ มันเลยช่วยให้ทั้งสองคนนั้นรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ในตอนแรก ink sans เขานั้นคิดว่าเขานั้นบ้าไปแล้ว แต่ทว่ามันก็เป็นความช่วยเหลืออย่างหนึ่งที่เขานั้นได้รับจากผู้อ่าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน ก่อนที่อิงจะกวนตีน error sans อีกนิดหน่อย และครุ่นคิดว่าเขานั้นจะสร้างบ้านอย่างไร จนในที่สุดเขานั้นก็คิดว่าเรานั้นจะทำการ เค โอ ต้นไม้แล้วต้นไม้เหล่านั้นมาสร้างบ้านนั่นเอง ซึ่ง error sans นั้นขี้เกียจก็เลยคิดว่าใช้บล็อกดินสร้างดีกว่า ก่อนที่ error sans จะได้รับข้อความข้อความหนึ่งนั่นก็คือ ท่านผู้อ่านท่านหนึ่งได้บอกกับ error sans ว่านายสามารถฆ่าไก่ของอิงเพื่อมาเป็นอาหารในการฟื้นฟูเลือดของนายได้นะ เมื่อ error sans ได้ยินเช่นนั้น มันทำให้เขานั้นคิดว่าจะต้องออกหาไก่ซะแล้วสิ แต่ทว่าในระหว่างที่เขานั้นสังเกตการเจ้าไก่อยู่นั่นเอง เขาก็ได้เจอกับศัตรูคู่แค้นนั่นก็คือซอมบี้นั่นเอง ก่อนที่ error จะได้ทำอะไรก็ได้ถูกอิงนั้นลากคอหนีออกจากซอมบี้ในทันที ซึ่งในระหว่างที่อิงกำลังลากคอ error sans อยู่นั่นเอง เขานั้นก็ได้พบเจอกับเห็ดอยู่ต้นหนึ่งพร้อมๆกับเมฆกระทันหันทำให้ error sans นั้นหน้าขมำแน่นอนว่ามันทำให้ error sans โกรธเป็นอย่างมาก เขานั้นได้ต่อยหน้าอิงไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับโวยวายใส่อิงประมาณว่าทำไมพวกเราไม่ทำการสร้างบ้านขึ้นมาฟาดเจ้าบ้า ก่อนที่มันจะทำให้อิงนั้นคิดขึ้นมาได้ว่าจริงด้วยเรานั้นต้องสร้างบ้าน แต่ทว่ามันไม่ทันเสียแล้ว ณ ตอนนี้หลังจากที่อิงนั้นได้ลาก error เข้ามาในป่า พวกเขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป พวกเขานั้นอยู่ที่แห่งใดกันแน่ ผมพร้อมกับยามค่ำคืนที่คืบคลานเข้ามา และแล้วฉากก็ตัดไปทางด้านของคนคนหนึ่ง ที่ได้จอยเข้ามาในโลกแห่ง minecraft au ด้วยความสงสัยว่ามันมาได้อย่างไร คนคนนั้นก็คือเฟลแซนหรือก็คือโยโรนั่นเอง เขานั้นเป็นคนที่เก็บเศษกระดูกของ ink sans เอาไว้ได้ หลังจากที่อิงนั้นได้ทิ้งเอาไว้ในตอนแรก และเขานั้นก็ได้เริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่ง Minecraft พร้อมๆกับความกาวต่างๆ ที่มันนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และการอัปเดตตอนใหม่ของ minecraft au ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่พบว่าวิดีโอไหนข้อมูลนั้นขาดหายหรือผิดพลาดประการใดก็ช่วยทิ้งข้อความเหล่านั้นเอาไว้ด้วยล่ะ เนื่องจากข้าน้อยนั้นทำคลิปคนเดียว เพราะงั้นแล้วก็ฝากเราแฟนดอมช่วยกันหาข้อมูลที่ถูกต้องมาให้ด้วยล่ะ เดี๋ยวครับผมจะทำการปักหมุดเอาไว้สำหรับข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ก็ในเรื่องที่ถูกต้อง เพราะงั้นแล้วก็ฝากด้วยล่ะ และถ้าใครได้ยินเสียงมันดูแปลกไปนั่นก็เพราะว่าไม่สบายนะตอนนี้ภูมิแพ้กำเริบจมูกมันเลยตันๆหน่อยๆนะ ขออภัยอย่างสูงสำหรับข้อผิดพลาดที่ผ่านมา เพราะงั้นแล้วไปก่อนละขอพักผ่อนก่อน